ตุ๊กตามาก ตุ๊กตาครีม
โอ้สวยจังเลย
ครีมไหมอ่ะไม่ใช่ครีม
ไม่ครีมไอศกรีมเป็นไอติมทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่จูเนียร์ว่าตุ๊กตาครีม
อ๋อไม่ครีมน้ำตาล
เร็ว
ไอซิ่งไอซิ่ง สวยไหม
นาโนนาโนกินอะไรมา
จิโน่เคยซื้อมาแล้วน้ำตาลแบบนี้ สองอัน
เปิดเป่าปุ๊บปุ๊บเป่าเป็นไหมอ่ะเป่าเป็นไหมลูก เป่าเป็นไหม
2 ปี
เทียนเลย
เดี๋ยว
ทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ลูก
เจ๊เปียะนะเดี๋ยวนะ
ไหนลูกอันไหนบอกย่าบอกย่าอันไหนมาเร็วมาเร็วมาเรียก มาเรียกก่อน
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ เด็กเปม
ว้าวโอ้ยใหญ่ค่ะ สู้กล้องนี่นายแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตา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 
เปม
ยิ้มก่อน